สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ในวันนี้ครูเคก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยซึ่งเป็นเนื้อหาสุดท้ายแล้วที่เราจะเรียนกันสำหรับรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนเกี่ยวกับบทอาขยานนะคะคำนี้อ่านว่าบทอาขยานอ่ะบอโอทอบทอ่านออกเสียงเหมือนบอโอดอบทอ่าออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนั่นเองนะคะอ่าตรงนี้ก็เป็นอักษรนำสองพยางค์นะคะ อาขยาน เวลาเราเขียนเราจะไม่เขียนหอนำแล้วก็สระอะซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะอ่ารวมกันเป็นว่าบทอาขยานนั่นเองนะคะ ซึ่งบทอาขยานเนี่ยเป็นการท่องจำอ่าเป็นเนื้อหาเป็นบทกลอนมาให้เราท่องจำเป็นการบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ในบทอาขยานเนี่ยก็จะแทรกอ่าขออภัยค่ะสอดแทรกอ่าสอดแทรกไปด้วย คำสอนต่างๆนะคะ ให้เราทำดีหรือให้เราทำปฏิบัติตามในสิ่งที่ ดีๆนะคะ หรือไม่ทำในสิ่งที่มันไม่ดีนั่นเองนะคะ ของป หนึ่งเนี่ยก็จะมีบทหลักเลยหลักๆเลยอยู่สองบทนะคะ ไปดูบทแรกกัน บทแรกแมวเหมียวอ่าซึ่งบทอาขยานเนี่ยจะแตกต่างจากการอ่านประโยคหรืออ่านข้อความจากปกติ เราจะมีทำนองใส่เข้าไปอ่าวิธีการอ่านมีอยู่สองแบบคืออ่านแบบร้อยแก้วและร้อยกรอง ร้อยแก้วคือเป็นการอ่านแบบธรรมดา แต่จะมีการเว้นวรรคเพื่อให้ดูเพื่อให้คำหรือบทกลอนนั้น มันสละสลวยยิ่งขึ้น แล้วก็ แบบที่สองคือร้อยกรอง ร้อยกรองก็คือใส่ทำนองเข้าไปให้ไพเราะยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่สำหรับป หนึ่งคุณครูจะสอนแบบบทร้อยแก้วก็คือการอ่านธรรมดาเว้นวรรคธรรมดานะคะ เราเราจะยังไม่อ่านแบบร้อยกรองนะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ คุณครูจะพาเว้นวรรคก่อนนะคะ คำนี้อ่านว่าแมวเหมียวอ่านักเรียนอ่านตามคุณครูดูนะคะ แมวเหมียวอ่ะเดี๋ยวเรามาเว้นวรรคกันก่อน แมวเอ๋ยอ่าขีดเส้นขั้น เส้นขั้นตรงนี้คือให้เราเว้นวรรคหยุดเว้นวรรคหยุดสักครู่นึงนะคะ แล้วเราค่อยอ่านต่ออ่ะแมวเอ๋ย แมวเหมียว รูปร่างอ่าเว้นวรรคตรงคำว่ารูปร่าง รูปร่าง ประเปรียว เป็นนักหนา รองเรียกอ่าเว้นวรรคตรงรองเรียก เหมียวเหมียว เดี๋ยวก็มา เคราแข้ง เคราขา น่าเอ็นดู ตรงเส้นที่คุณครู ขีดขั้นเนี่ยให้เราเว้นวรรคนะคะ รู้จักอ่าขีดเส้นขั้นตรงรู้จัก เอารัก เข้าต่อตั้ง ข้ามข้ามสำนั่ง ระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ยอ่าถ้าเป็นการอ่านปกติเหมือนอ่านประโยคทั่วไปอ่านหนังสือทั่วไปเราก็จะอ่านว่าแมวเหมียว แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นหนักหนา อันนี้คือการอ่านแบบประโยคทั่วไปเหมือนการอ่านหนังสือทั่วไป แต่พอเรามาเป็นร้อยแก้วแบบอ่านกลอนนะคะ เราก็จะใส่น้ำเสียงนะคะ เว้นวรรคให้มันดูไพเราะสละสลวยยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ แมวเหมียว แมวเอ๋ย แมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียว เดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำสำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ยอ่าในบทนี้เขาก็จะพูดถึงแมวเหมียว แมวเหมียวมันเป็นยังไงคะ มันมีความปรับเปรียวคล่องแคล่วใช่ไหมคะ มันรู้จักเอารัก อ่า มันรู้จักเคล้าคอ รัก รักคนที่เลี้ยงมันนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างมันคอยทำไมคะ มันคอยระวังหนู มันคอยไล่จับหนูให้เราใช่ไหมคะ สิ่งที่มันมันอยู่บ้านเราเราเอามันมาเลี้ยง อ่า มันก็กตัญญูต่อเราตอบแทนเราด้วยการวิ่งไล่จับหนู อ่า ซึ่งบทเนี้ย ซึ่งบทแมวเหมียว เราก็สามารถทำตามคำสอนของเขาได้ อ่า ก็คือเช่นการกตัญญูนั่นเองนะคะ กตัญญูต่อพ่อแม่ กตัญญูต่อปู่ย่าตายาย ต่อครูบาอาจารย์เป็นต้นนั่นเองนะคะ ด้วยการทำความดีตั้งใจเรียนหนังสือทำงานบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ อันนี้ก็คือบทแมวเหมียวนั่นเอง อีกบทหนึ่ง บทนี้คือฝนตกแดดออก เราจะมาเว้นวรรคเหมือนกันเลย อ่านว่าฝนตกแดดออก ดูซิฝนตกแดดออกเนี่ยเขาจะมาสอนอะไรเราบ้าง ก่อนอื่นเรามาเว้นวรรคกันก่อนเลยนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบ อ่ะเว้นวรรคไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอก อ่ะเว้นวรรคพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจร คำนี้อ่านว่าจรนะคะ สระอ สระอเมื่อสะกดด้วยรอเรือ เราเรียนผ่านไปแล้วนะคะ สระอเมื่อสะกดด้วยรอเรือ อ่า ก็จะตัวอเนี่ยจะหายไป แต่ถ้าสะกดด้วยตัวอื่น ก็ยังมีสระอเหมือนเดิมเช่นคำว่าพร อ่าแต่พอสะกดด้วยรอเรือปุ๊บเราจะตัดอตัดตัวอออกไปนั่นเองนะคะ อ่าบินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าวถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพันไม่ลืมบุญคุณอ่าตรงนี้ เขียนผิดนะคะคุณครูเขียนผิดเป็นเปลี่ยนเป็นนอเนนนะคะเปลี่ยนเป็นนอเนนสะกดนั่นเองนะคะขออภัยด้วยค่ะอ่าเดี๋ยวเราลองมาอ่าน <coughs> แบบร้อยแก้วโดยการเว้นวรรคให้ไพเราะให้เพราะๆหน่อยหน่อยนะคะ อ่าอ่านตามคุณครูนะคะนักเรียน ฝนตกแดดออกอ่า ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้างขอพักสักวัน ฝนตกแดดออกนกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าวถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพันไม่ลืมบุญคุณอ่ะใน บทอาขยานบทท่องจำบทนี้นะคะเขาก็พูดถึงนกกระจอกกับต้นมะพร้าว นกกระจอกเนี่ย ฝนตกใช่ไหมคะนกกระจอกก็บินไปหลบฝนที่ต้นมะพร้าวอ่าเขาบอกว่าขอพักที่ต้นมะพร้าวสักวันหน่อยนะเพื่อหลบฝนอ่าต้นมะพร้าวก็ให้นกกระจอกพักผ่อนนะคะซึ่งเป็นการมีน้ำใจอ่าเขาเรียกว่ามีน้ำใจ เป็นการช่วยเหลือกันนั่นเองนะคะซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับคนเราเนี่ยเราจะไปใช้ในชีวิตจริงอ่ะจะทำเหมือนเขาเนี่ยก็คือเช่นนักเรียนเพื่อนไม่มีดินสอนักเรียนก็มีน้ำใจให้เพื่อนยืมดินสอนั่นเองนะคะหรือนักเรียนเห็นสุนัขตกน้ำอยู่อ่านักเรียนก็มีน้ำใจช่วยเหลือช่วยเหลือสุนัขขึ้นมาจากน้ำเป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือบทอาขยานบทอ่าสำหรับป หนึ่งนะคะมีบทหลักๆเลยอยู่สองบทคือแมวเหมียวกับฝนตกแดดออก งานชิ้นงานสิบคะแนนค่ะในเนื้อหาบทสุดท้ายและของภาษาไทย ชิ้นงานก็คือให้นักเรียน ท่องจำบทอาขยานบทใดบทหนึ่ง จะเป็นบทแมวเหมียวหรือฝนตกแดดออกก็ได้ท่องจำบทอาขยานหนึ่งบทนะคะเลือกมาหนึ่งบทแล้วก็อัดคลิป อัดคลิป อ่านอ่านบทอาขยาน นักเรียนจะเลือกเป็นแมวเหมียวหรือฝนตกแดดออกก็ได้นะคะมาหนึ่งบทอัดคลิปแล้วก็ส่งมา ให้คุณครูนะคะผ่านไลน์ส่วนตัวครูเคนั่นเองนะคะฝึกท่องจำกันดูนะคะท่องจำได้แล้วก็อัดคลิปอย่าลืมอัดคลิปส่งคุณครูนะคะสำหรับรายวิชาภาษาไทยเนื้อหาสุดท้ายแล้วบทอาขยานมีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ